นี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ ทุกคนในครอบครัวของเขาโกรธมากเลย โกรธจนจะระเบิดออกมาเลย ในศาลพวกเขาต่อต้านเย่จุนฉินโดยตรง แล้วหยูจินก็โกรธจนเป็นลมไป ไม่เป็นไรนะลูก หยูจิน เดี๋ยวเรื่องก็ผ่านไป อ่ะ ค่อยๆขึ้นรถนะ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เองครับ นี่มันเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ เย่จุนฉิน ฉันเคารพนายเลย ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> ฉันเป็นนางเงือกจริงๆ ทำไมพวกพี่ถึงไม่เชื่อฉัน มันยังมีโอกาสที่จะกอบกู้สถานการณ์นะ เพียงแต่พวกพี่ไม่เชื่อฉันเอง ตอนนี้ความฝันในการเป็นประธานาธิบดีของพี่จบลงแล้ว พี่รู้ไหม น้องสะใภ้ฉันทำผิดมาหลายวันแล้ว วันนี้ฉันขอมาเพื่อไถ่โทษเธอ นี่เป็นคำขอโทษแบบไหนกัน ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้เลย พี่รู้ไหมว่าเพราะพี่ไม่เชื่อฉัน ครอบครัวของเราก็เลยจะต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเสียใจขนาดนั้น ทำไมมันถึงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจล่ะ เย่จุนฉินอยู่ในคุกแล้วพี่ถิงก็ถูกตัดสิทธิ์จากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจหรอ แล้วเรื่องที่ควรเสียใจคือเรื่องอะไร เดิมทีถ้าหากประธานาธิบดีหลานไปเชื่อในตัวของฉัน ทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่พวกพี่สองคนดันลากฉันมาดูการถ่ายทอดสดของศาลนี่สิ โอ้โห นี่เธอโกรธมากจริงๆ ตอนนี้ฉันโกรธมาก พี่อย่ามายุ่งกับฉัน โอเค โอเค ฉันจะไม่ยุ่งกับเธอ ชิถิง ช่วยปลอบใจน้องสะใภ้ด้วยล่ะ ฉันยังมีเรื่องที่จะต้องทำอีก เฮ้ย พี่ถิงนะพี่ถิง <laughs> ประธานาธิบดีหลานไป ไม่ใช่คนผิดอย่างฉันเลยสินะ ไปกันเถอะ เรายังมีเรื่องอื่นที่จะต้องทำ เราจะไปที่ไหน ฉันไม่กลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลเย่แน่นอน ถ้าฉันกลับไปตอนนี้ พี่น้องในครอบครัวของพวกคุณก็จะฉีกฉันเป็นชิ้นๆแน่ ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่กลับบ้าน แม้ว่าเธอจะกลับไป พวกมันก็ไม่สามารถแยกเธอออกเป็นชิ้นๆได้ ฉันไม่เชื่อพี่หรอก พี่ถิง พี่จะพาฉันไปที่ไหนอะพี่ไม่ได้ต้องการแก้แค้นฉัน แล้วก็จัดการเชือดฉันอย่างลับๆหรอ ฉันจะเข้าร่วมงานแถลงข่าว เพื่อค้นหาผู้ร้ายตัวจริง ในเหตุการณ์ปั๊มน้ำมันระเบิด และขอความยุติธรรมให้กับบอดี้การ์ดของฉันที่เสียชีวิตไป เธอก็ยังเป็นหนึ่งในนั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะงั้นฉันจะพาเธอไปด้วย เจอผู้ร้ายตัวจริงจากการวางระเบิดแล้วหรือยังคะ แล้วประเด็นในการตามหาฆาตกรตัวจริงคืออะไร ทุกอย่างมันจบแล้ว แม้ว่าเราจะพบฆาตกรตัวจริง แต่พี่ถิงก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่ดี ไม่เร็วไม่ช้า ฉันก็ต้องอธิบายกับญาติของผู้เสียชีวิต แล้วก็ผู้บาดเจ็บที่ไร้เดียงสาให้ได้ ผู้กระทำความผิดต้องชดใช้ตามราคาสมควร ไม่อย่างนั้น ความยุติธรรมของสวรรค์อยู่ที่ไหน จากการสอบสวนสาเหตุของการระเบิดก็คือก้นบุหรี่ หน่วยสอดแนมของปั๊มน้ำมัน จับตัวบอดี้การ์ดที่ชื่อจาง จากทีมบอดี้การ์ดของเย่ลือถิงได้ ว่าเขาขว้างบุหรี่เข้าไปในปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง <laughs> ลูกของฉันต้องตายอย่างอนาถฉันก็จะล้างแค้นให้กับสามีของฉัน น่าผิดหวังกับเย่ลือถิงมากนะครับ เขาเป็นผู้บงการจัดฉากอยู่เบื้องหลังจริงๆ และเขาก็ไร้ศีลธรรมมาก เพื่อที่เขาจะได้ตำแหน่งประธานาธิบดี และนั่นเขายังกล้ามาที่ศาลและมาพร้อมกับแย่ชิงกวาง คุณแย่ลือถิง เพียงให้คุณต้องการคนสนับสนุนที่มากขึ้นในการเลือกตั้ง คุณจึงถือว่าชีวิตของมนุษย์เป็นเพียงแค่หญ้าจริงๆนะหรอ คุณไม่สมควรลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่แรก คนที่ทำทุกวิถีทางที่จะลงสมัครรับตำแหน่งประธานาธิบดี จะคำนึงถึงชีวิตของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ และผมจะเห็นประชาชนเป็นขยะได้ยังไง ถ้าผมคิดแบบนั้นจริง ผมก็ไม่คู่ควรกับการลงสมัครในครั้งนี้ คุณยอมรับมาเถอะว่าคุณก่ออาชญากรรม และคุณก็ไม่มีคุณสมบัติในการชิงตำแหน่งนี้ นี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงถูกถอดออกจากรายชื่อของผู้สมัคร ขออภัยที่ผมไม่ได้เข้มงวดกับลูกน้องมากนัก สิ่งนี้มันทำให้เกิดผลที่อันตรายที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นายเอาลูกของฉันคืนมา นายเอาลูกชายของฉันคืนมา ลูกชายของฉันเพิ่งไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันวันแรก หลังจากที่เขาเรียนจบ นายคืนลูกชายฉันมานะ นายคืนลูกชายฉันมา โปรดระงับสติอารมณ์ด้วยครับ ทุกคนใจเย็น ฉันยังพูดไม่จบ มีอะไรจะต้องพูดอีก ฆาตกรก็อยู่ตรงหน้าของคุณแล้ว ทำไมคุณยังไม่จับมันเข้าคุกอีกล่ะ โปรดใจเย็นนะทุกคน สิ่งที่ผู้บงการตัวจริงต้องการจัดฉากให้เห็น ก็คือสถานการณ์นี้ คุณจะสมรู้ร่วมคิดกับคนร้ายอีกหรอ หา ฉันไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด ผู้บงการตัวจริงที่จัดฉากก็คือเขาไม่ใช่หรอ คุณได้จัดการนำชื่อของเขาออกจากรายชื่อผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วนี่ นี่ไม่ได้พิสูจน์อีกหรอว่าเขาคือฆาตกรตัวจริง โปรดดูวิดีโอนี้ก่อน ดูสิ ดูเจ้าของรถคันนี้ในปั๊มน้ำมัน เขาลงจากรถแล้ว แล้วเขาก็วิ่งออกไปจากปั๊มน้ำมันด้วยความเร่งรีบ และเขาก็ยังกดปีกหมวกลง มันดูผิดปกติหรือเปล่าล่ะ ทำไมเขาถึงได้รีบร้อนวิ่งออกจากปั๊มน้ำมันเร็วขนาดนี้ มีอะไรผิดปกติแน่ๆ บุคคลนี้อาจเป็นผู้วางระเบิดในปั๊มน้ำมัน ถึงแม้ว่าเขาจะถูกสงสัย แต่ความจริงที่ว่าปั๊มน้ำมันระเบิดทันที หลังจากที่บอดี้การ์ดของเย่ลือถิงขว้างบุหรี่ไปล่ะ แล้วตำรวจก็ยังบอกอีกทีว่าสาเหตุของการระเบิดก็คือก้นบุหรี่ คนอื่นจะกระทำความผิดได้ยังไง จากการสืบสวนของเรา บอดี้การ์ดที่ชื่อจาง เขาป่วยเป็นโรคหอบหืด และเขาก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าแบบพกพา แทนชนิดก้นบุหรี่ เพียงแต่ว่ายานั้นมันดูคล้ายกับบุหรี่มาก แต่คุณบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า สาเหตุมาจากก้นบุหรี่ไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหม ฉันบอกว่าสาเหตุของการระเบิดก็คือก้นบุหรี่ แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดจากบุหรี่ของคุณจาง ฮะ นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม นี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังต้องการให้เป็นแบบนี้ แต่กรมตำรวจของเราไม่ได้มีไว้ใช้เป็นเครื่องมือของใคร กรมตำรวจของเราจะไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวล จะต้องหาคนผิดมาลงโทษได้อย่างแน่นอน แล้วทำไมคุณถิงถึงต้องมาโค้งคำนับพวกเรา ทำไมถึงต้องมาขอโทษพวกเราด้วยตัวของคุณเอง ถ้าไม่มีใครคิดจะทำร้ายผม ผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันครั้งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะงั้น ฉันจึงไม่สามารถที่จะละทิ้งความรับผิดชอบกับเรื่องนี้ได้ ฉันเสียใจที่คุณหรือญาติของคุณจะต้องมาทนทุกข์ทรมานจากการระเบิดในครั้งนี้ ผมจะทำทุกวิถีทาง เท่าที่ผมจะทำได้
นี่เขาไม่ใช่ผู้ร้ายงั้นหรอ
เป็นการพลิกเกมที่น่าทึ่งมาก
พวกเธอไม่รู้หรอ ที่จริงแล้วมันเป็นความพยายามของสมบัติชาติ ที่จะแย่งเจ้าบ่าวของเขา แต่เธอล้มเหลวและครอบครัวของพวกเขาก็เลยถูกตัดสิทธิ์น่ะ
อะไรนะ ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า คุณลูกครับ ความคิดเห็นของสาธารณะบนเวยป๋อมีความคิดเห็นของคุณเย่จุนฉินมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนการเลือกตั้งของคุณกับรองประธานาธิบดีแพนเป็นอันดับที่2และที่3ในการค้นหามากที่สุดครับ ส่วนเย่ลือถิงไม่มีทางมามีส่วนร่วมในการเลือกตั้งประธานาธิบดีได้ เพราะงั้นเขาจึงต้องการปลดคุณและก็รองประธานาธิบดีแพนด้วยเช่นกัน เรื่องที่ฉันให้นายจัดการไปถึงไหนแล้ว ไม่ต้องกังวลครับ เรื่องนี้น่าจะไม่สามารถสาวมาถึงตัวท่านแน่นอน แต่ครอบครัวของพวกเขาก็จะชักจูงความคิดเห็นของสาธารณชน แล้วก็ชี้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากคุณแล้วก็คุณลู่จางหยวน ชาวเน็ตต่างเรียกร้องให้คืนสถานะผู้สมัครชิงตำแหน่งให้กับเย่ลือถิงด้วยครับ ชาวเน็ตยังไม่รู้เหตุผลสินะ ว่าทำไมเขาถึงโดนยกเลิกสิทธิ์ในการเลือกตั้ง เพราะงั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากำจัดเรื่องพวกนี้ออกไปซะ ฝันไปเถอะ ว่าฉันจะคืนสถานะผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีให้ เรื่องทุกอย่างคลี่คลายแล้ว แต่พี่ถิงยังไม่สามารถลงสมัครชิงตำแหน่งได้อยู่ดีแล้วพี่จะให้ฉันกระโดดลงน้ำตอนนี้เลยไหม เพื่อแสดงให้พี่เห็นว่าฉันเป็นนางเงือกจริงๆ พี่ขับรถไปที่ปลายสะพานแล้วฉันจะกระโดดลงแม่น้ำแล้วก็กลายเป็นนางเงือกให้พี่ดู <laughs> กลับไปบ้านแล้วไปเต้นรำในสระว่ายน้ำที่บ้านดีกว่า น้ำในคูน้ำที่นี่สกปรกเกินไป เฮ้ย พี่ถิงคงไม่เชื่อฉันหรอกว่าฉันเป็นนางเงือกจริงๆ เขาพาฉันมาที่วิลล่าของตระกูลเย่ นั่นมัน หา น่ากลัวเกินไปแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้ว พวกเขาก็คงเกลียดฉันน่าดู อ้าว เย่ชิงกวาง เธอมาอยู่นี่เอง ช่วยฉันอ่านข่าวประชาสัมพันธ์หน่อย พี่สะใภ้คะ พี่สบายดีไหม ฉันเห็นพี่เป็นลมที่ศาลน่ะไม่เป็นไร ฉันแค่แกล้งทำเป็นมึนหัวนิดหน่อยนะ เธอเป็นนักข่าวที่คุ้นเคยกับข่าวประชาสัมพันธ์มากที่สุด มาช่วยฉันจัดการกับต้นฉบับพวกนี้ที แกล้งเป็นลมเหรอ ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับคนอื่นนิดๆหน่อยๆนะ พี่สะใภ้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันต้องช่วยแย่จุนฉินให้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่บ้านคนเดียวเพียงลำพังหรอก คุณอยู่จินคะ มาดูนี่สิ ชิงกวาง ฉันเชื่อว่าจุนฉินจะต้องไม่เป็นอะไร โปรดอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ของฉันก่อน ตอนนี้ทุกคนยุ่งมากจริงๆ เนื้อหาพวกนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของการลงคะแนนเสียง พี่ถิงจะยังสามารถลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้หรือเปล่านะ น้องสะใภ้พรุ่งนี้ว่างไหม ฉันขอรบกวนเธออีกสักวันจะได้ไหม พี่ว่าอะไรนะคะ เธอสามารถมาร้องเพลงในงานปาร์ตี้ในแคมเปญของประธานาธิบดีในคืนพรุ่งนี้ได้ไหม ตอนแรกฉันจองเซี่ยเหยียนเหยียนไว้ แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการที่จะพบหน้าเธออีกต่อไป การแสดงในทำเนียบของประธานาธิบดีของเธอวันนั้น ก็มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดี แต่ถ้าหากเธอขึ้นเวทีนี้ เธอก็จะดึงดูดผู้คนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็คือสาวน้อยปลาคาร์ฟ ฉันควรนั่งดูโชว์ของเซี่ยเหยียนเหยียนไหม ตอบได้ตรงนี้เลยว่าไม่ พี่คะ ฉันจะร้องเพลงให้พี่ค่ะ แต่พี่ถิงยังคงมีสิทธิ์ในการลงสมัครชิงตำแหน่งอยู่ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เธอก็จะรู้เอง ร้องเพลงให้ดีก็พอ ถ้าเธอร้องเพลงได้ดี ฉันก็จะพาน้องชายเย่ของฉันไปส่งคืนให้กับเธอ เธอจะได้ใช้เขาเป็นหมอนข้างในการนอนหลับในคืนพรุ่งนี้ด้วยไง ฮะฉันไปล่ะ บ๊ายบาย ฉันไม่ได้ขาดหมอหนุนสักหน่อย แต่ฉันก็แค่กังวลว่านายมะเร็งร้ายนั่นจะติดคุก และเขาจะพักผ่อนยังไง แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพี่ถิงจะสามารถเข้าร่วมการเลือกตั้งได้ไหม แต่ทุกคนต่างก็ดูยุ่งมาก นั่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ นับถอยหลัง 24 ชั่วโมงสู่การแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นี่มันชื่อของเย่ลือถิงนี่นะ ทำไมชื่อของเย่ลือถิงถึงปรากฏอยู่ในรายชื่อของผู้สมัครเลือกตั้ง นี่มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย คุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่หรือยังไง ฉันขอร้องเรียนให้หยุดทำแบบนี้สักทีเถอะ ท่านรองประธานาธิบดีแพนไม่มีการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด เพราะประธานาธิบดีได้ใช้อำนาจในการอภัยโทษให้กับเย่ลือถิง นี่มันเป็นไปได้ยังไง ท่านครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแย่จุนฉินถึงได้ปฏิเสธเซี่ยเหยียนเหยียนยังหยิ่งพยองใช่ไหมครับ เขาได้รับชื่อเสียงจากทุกบทบาทของเขาในฐานะผู้ชายที่แสนดี และเย่ลือถิง เขาก็ได้ชี้แจงเหตุการณ์เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันระเบิดอีกด้วยครับ ในหัวใจของผู้คนตอนนี้ เย่ลือถิงถือว่ากลายเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาเหล่านั้นเจ้าเล่ห์มาก ทุกอย่างเป็นเรื่องของอำนาจสินะ ท่านครับ ความคิดเห็นที่ได้รับความนิยมในการค้นหามาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ เย่จุนฉิน และรองลงมาก็คือวิดีโอที่เย่ลือถิงขอบคุณประชาชนที่ยื่นคำร้องให้เขาได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครับ และพวกเขาก็ยังประกาศจัดงานปาร์ตี้รณรงค์ที่สนามกีฬาภาคเหนือ ในเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีของวันนี้ และเขาหวังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเข้าร่วมงานที่สนามกีฬาด้วย ดูเหมือนการต่อสู้ในครั้งนี้ จะได้บทสรุปแล้วสินะ ฮัลโหล นั่นใครพูดอะแย่ชิงกวาง เธอคิดว่าเธอจะเอาชนะฉันได้อย่างนั้นหรอ ฉันจะบอกเธอให้เลยนะ ว่าเธอมันเป็นแค่เบี้ยเกมหนึ่งของพวกเขาเท่านั้นแหละ เสียเหยียนเหยียน แม้ว่าฉันจะเป็นแค่หมากในเกมของคนอื่น แต่ฉันก็ไม่มีอะไรที่จะเสีย ฉันคบกับเขาแค่ไม่กี่เดือน มันก็เป็นเรื่องปกติที่ฉันจะเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของเขา โอเคค่ะ เชิญหน้าเวทีได้เลย เรายังมีเวลาอีกเยอะในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน บางทีในอนาคต โลกทั้งใบของเขาอาจจะเป็นของฉันแค่คนเดียว ตรงข้ามกับเธอ แต่ตอนนี้เธอกำลังโกรธอยู่ใช่ไหม ถึงได้โทรมาหาฉัน เพราะว่าเธอได้เสียไพ่ใบเดียวที่ถือไว้ในมือแล้ว แก แกรอฉันก่อนเถอะ ช่วยเก็บโทรศัพท์ไว้ให้ฉันก่อนนะคะ ได้ครับผม ตอนนี้ฉันก็อยากจะเชิญน้องสาวตัวน้อยๆของฉัน หางปลาน้อยแย่ชิงกวาง มามอบบทเพลงให้กับทุกๆคนได้ฟัง เชิญเลยครับ ฉันรู้ว่าในมะเร็งร้ายนั้นทำเพื่อพี่ชายของเขาไม่ใช่ฉัน แต่ฉันก็รู้สึกพอใจมากกับผลลัพธ์นี้ อย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันไม่ได้รู้สึกผิดอีกต่อไป ฉันทำผิดกับพี่น้องทุกๆคน แต่พวกเขาก็ยังเต็มใจที่จะยื่นโอกาสให้กับฉัน ฉันสมเพชตัวเองจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือแย่ชิงกวาง สาวน้อยปลาคาร์ฟเอง แย่จุนฉินถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 72 ชั่วโมง คุณฉินครับ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณนะครับ คุณฉินรีบกลับบ้านเถอะครับ คุณฉินแสดงได้สมจริงเกินไปแล้วนะครับ ถ้าประธานาธิบดีไม่ใช้อำนาจของเขาในการขออภัยโทษ พวกเราก็ต้องพังพินาศแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ฉันจะสู้รบโดยไม่เตรียมการล่วงหน้าได้ยังไงกัน ฉันไม่รู้ว่าคุณฉินไปเอาความมั่นใจพวกนี้มาจากไหนกัน ตอนนี้การนับคะแนนเสียงประธานาธิบดี ปานเต็งหลงกับแย่ลือถิง พี่แย่ของเราคะแนนนำครับ หากคุณไม่ใช้สิทธิ์ของคุณ ผมจะโอนหุ้นกลุ่มของคุณทั้งหมดไปต่างประเทศในเวลานี้ โครงการความร่วมมือทั้งหมดที่มีกับรัฐบาลก็จะถูกระงับด้วย เช่นเดียวกับการลดหย่อนและการยกเว้นสวัสดิการทั้งหมด แน่นอนเพื่อแสดงความขอบคุณ เราจะสนับสนุนการสานต่อนโยบายก่อนหน้านี้ของคุณ ที่คุณทำไว้เช่นกัน และในเวลาเดียวกัน เราก็จะเพิ่มการสนับสนุนสำหรับโครงการสวัสดิการ และจัดตั้งโครงการความร่วมมือ เพื่อจัดหาทรัพยากรเพิ่มเติม ฉันเชื่อว่าท่านประธานาธิบดีและฉันจะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน แม้ว่าญาติพี่น้องของนายจะไม่เคยให้คำแนะนำกับฉันเลย แต่ฉันจะทำเพื่อเย่ชิงกวาง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกัน เย่ชิงกวาง ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน โอ้ เธอกำลังช่วยในเรื่องการเลือกตั้งคะแนนเสียงให้กับคุณเย่ลือถิงที่สนามกีฬาครับ เราควรไปที่นั่นไหมครับ กลับบ้าน ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
คุณเป็นเหมือนภัยพิบัติที่ฉันไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ การที่คุณปกป้องฉันทำให้คุณป่วยหนัก
เงือกน้อยของฉัน กล้าดียังไงมาเขียนเนื้อเพลงแบบนี้ เธอแน่ใจเหรอว่าเธอคือภัยพิบัติที่ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้
ฉันไม่สามารถลืมความเมตตาของคุณ แต่ฉันหวังว่าวันใดที่เราแยกจากกัน คุณก็จะเป็นแสงแรกของฉันอยู่เหมือนเดิม
แต่พูดชัดเจนว่าฉันเป็นเหมือนแดดแรกในชีวิตของเธอ แต่ทำไมเธอถึงบอกว่า เราจะไม่พบเจอกันอีกเลย
ฉันหวังว่าทุกคนสามารถลงคะแนนให้กับเย่ลือถิง ด้วยการลงคะแนนอันมีค่าของพวกคุณในวันพรุ่งนี้ ฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่า หากคุณโหวตให้เขา พวกคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และคาดหวังได้มากที่สุดของทุกๆคน แล้วคุณจะได้รับพรจากปลาคาร์ฟด้วย เชื่อฉัน เย่จุนฉิน คุณมาได้ยังไง
ทำไมเธอถึงไม่อยากเจอฉันล่ะ
มันก็แค่เนื้อเพลงน่ะ
มันเป็นแค่เนื้อเพลงจริงๆหรอ
เฮ้ย เมื่อฉันพบเขา เขาก็ถูกเทพแห่งความตายพาตัวไป มันคงจะดีกว่า ถ้าเราไม่ได้เจอกันเลย เขาก็คงจะไม่ตาย
เขายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันจะตายล่ะ เจ้าคนโง่เอ้ย
มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด ถ้าฉินจุนเย่ไม่ได้ชวนฉันไป เขาก็คงจะไม่ตาย ฉินจุนเย่ คุณเขียนเพลงนี้ให้กับฉินจุนเย่เหรอ คุณเขียนเพลงนี้ให้กับเขาทำไม เธอเชื่อฉันไหมว่าคนที่เธอพูดถึงในเพลงนั้น เขาจะไม่เป็นอะไร และฉันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ อยู่ต่อหน้าเธอ ทำไมเธอถึงพูดถึงแต่ฉินจุนเย่ นี่เธอสับสนอะไรไปหรือเปล่า โอ้ยคุณเลิกเขย่าฉันสักทีจะได้ไหม ถ้าคุณเขย่าฉันอีกครั้ง ความทรงจำของฉันจะเลอะเลือนไปหมดแล้วนะ ฉันจำได้อยู่นะ ว่าผู้มีพระคุณของฉันคือใคร
คุณฉินครับ ถึงเวลาที่คุณจะต้องขึ้นเวที เพื่อมอบรางวัลและกล่าวสุนทรพจน์ในการเลือกตั้งของคุณเย่จุนถิงแล้วครับ
เมื่อฉันพูดจบ ฉันจะกลับมาจัดการกับเธอ เช็ดน้ำตาของเธอซะ โปรดจำไว้ว่า เพลงนี้ไม่สามารถเป็นของฉินจุนเย่ได้ หากเธอกล้าที่จะเสียน้ำตาให้เขาอีกครั้ง ฉันจะทำให้เธอต้องหลั่งน้ำตาทั้งหมดให้ฉัน นายเป็นคนไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ฉันไม่สามารถที่จะควบคุมต่อมน้ำตาของฉันได้ เพราะเขาได้ต่อสู้เพื่อฉัน
หากเธอไม่ฟังฉัน แล้วทำเป็นหูทวนลมกับเรื่องที่ฉันพูดแล้วแล้วก็ ฉันจะทำให้เธอหลั่งน้ำตาในคืนนี้เลย จะดีไหม
หืม
คุณแย่ครับ ดูท่าทางเหมือนคุณฉิน จะไม่ค่อยมีความสุขเลยนะครับ
นั่นมันก็คงเป็นวัยหมดประจำเดือนของเขา เกี่ยวอะไรกับฉัน สีหน้าของเขาเปลี่ยนเร็วยิ่งกว่าเมฆบนท้องฟ้าอีก
ครับ และในตอนนี้ ขอเรียนเชิญ ผู้ที่โดนจับจ้องมากที่สุดของเราในคืนนี้ ก็คือคุณเย่ชิงกวาง
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะ และขอ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องว่างอย่างวุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ